ยั่วๆจ้า เจ้าของก็มากิน แต่ก่อนกินปูม้าบ่เป็นเด้อ แต่พอหมู่บอกให้กินเป็นนะ โอ้ย แซ่บบางสัน ไข่เน้นๆค่ะ พี่น้องมันหวานอีหลีอะ ยั่วๆจ้า สวัสดีค่ะ พี่น้องขา พี่น้องขา ไผว่าเมืองอีสานแล้งให้จูงแขนเพิ่นมาเบิง เสียงกระเทยดังอยู่จนๆ มันสิแล้งได้จังใดพี่น้องขา กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะพี่น้องขา พบกับเจ๊ต๊อกแต๊กอีกแล้วพี่น้องขา ในช่วงเจ๊ต๊อกแต๊กกินแซ่บกินนัวพี่น้องขา สาวเมืองดอกบัว สาวเมืองอุบลคนโกพี่น้องขา นะคะ มื้อนี้บ่มีเว้าหยังหลายยายห่างตามที่เห็นค่ะ ซีฟู้ดค่ะ ปูม้าจากสุราษฎร์ธานี และก็นครศรีธรรมราชพี่น้องค่ะ อันนี้มันเป็นซีฟู้ดนะคะพี่น้อง น้ำตำบักหุ่ง ดิฉันมากินตำบักหุ่ง แต่ว่าดิฉันแบบว่าบ่สามารถสิแบบว่าสีมันสมองงามแหม อยากให้ลองกินแบบนี้เบิง ปูม้าก็จะสดแน่น อันนี้คือแบบขายอยู่ในร้านเลยเด้พี่น้องขา เหล้าร่วมนี่ก็คือเลิศ เอฟซีบอกว่าให้กินเหล้าร่วมอยากกินเนี่ย เดี๋ยวจะเฮ็ดจัดเหล้าร่วมให้ ช่วงนี้จัดแบบแซลมอนเป็นแซลมอน กุ้งสดเป็นกุ้งสดก่อนนะคะพี่น้อง ก็จัดแยกมา ก็มีผักนางอังหยาต่างๆนะคะพี่น้องขา พี่น้องขา ไข่ สิว่าจังใด คอปูม้านี่ ฉันว่าต้องสะดุ้งเด้อ คอปูม้านี่ พี่น้องขา เห็นเขากินแบบนี้ไหม คือแซ่บแท้ เจ้าของก็มากิน แต่ก่อนกินปูม้าบ่เป็นเด้อ แต่พอหมู่บอกให้กินเป็นนะ โอ้ย แซ่บบางสัน ไข่เน้นๆค่ะ พี่น้องมันหวานอีหลีอะ ทุกคนค่ะแซ่บ เข้าใจแล้วแกทำไมร้านฉันขายดีมากปูม้า ปูม้านี่ก็มีแบบว่า มืองามคักงามหน่อยเด้อแต่ว่าถึงบ่งามร้านหนูก็เลิศอยู่นะคะ บางคนก็จะบอกว่าโอ๊ยเอามากินรีวิวมันคืองามแท้บ่แม่นนะคะพี่น้องค่ะใครกินอยู่ร้านหนูจะหูนะคะ เธอมันหวานมากอ่ะ มันหวานมันนัวมาก พี่น้องคะ อืม ยั่วๆจ้า อร่อยมาก พี่น้องขาบางคนกับเพิ่นกับทักมาถามเนาะเจ๊ต๊อกแต๊กเจ้าเฮ็ดอีหยังมาหน้าคือใสแท้แต่ว่าตอนนี้มันหนามันพี่น้องเฮ็ดงานขายตำบักหุ่งหลายนะคะหน้าคือใสแท้เวลาไปเฮ็ดการเฮ็ดงานหน้าคือใสแหละพี่น้องขาแต่อยากจะบอกว่า นี่ค่ะนะคะแต่กินตัวนี้นะคะพี่น้องขาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะลองดูพี่น้องขาจากแบรนด์ BD88 พี่น้องขาตัวช่วยเรื่องขับถ่ายพี่น้องขากินแล้วระบบขับถ่ายจะดีเฮ็ดให้ผิวพรรณเฮาเปล่งปลั่งนะคะพี่น้องขาไผท้องผูกแน่ท้องเฟ้อแน่กินข้าวบ่เป็นเวลาแน่คือต๊อกแต๊กนี่นะคะพี่น้องขาสามารถสั่งซื้อมากินได้พี่น้องขา1กล่องในราคา688 บาท1กล่อง688 บาทพี่น้องขากินมื้อละเม็ดกินได้49มื้อนะคะพี่น้องขาอยู่ในนี่จะเป็นซองซองละ7เม็ดพี่น้องขาแต่กินเบิร์ดนี่ประมาณ2กล่องเคิงเลยค่ะพี่น้องขากินมานี่ก็ประมาณราว4เดือนแล้วพี่น้องขากินแล้วนี่ระบบขับถ่ายจะดีพี่น้องขาแต่ว่าแต่จะกินก่อนนอนประมาณสัก6 โมงแลงนี่ก็กินแล้วนะคะ6 โมงแลงเลิกร้านก็พอดีนะคะกินข้าวเนี่ย2 ทุ่มก็จะพอดีกันพี่น้องขากินแล้วก่อนนอนนะคะพี่น้องขาจังไหนแล้วนะคะรับรองว่ากินตัวนี้แล้วพี่น้องขาปลอดภัยอย่างแน่นอนพี่น้องขามีเลขจดแจ้งเลขอย.ถูกต้องตามกฎหมายพี่น้องขานะคะผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลองดูจากแบรนด์ BD88 พี่น้องขาตัวช่วยเรื่องขับถ่ายพี่น้องขาสามารถสั่งซื้อได้นะคะตามข้อมูลข้างล่างนี้ที่ขึ้นไว้ข้างล่างนี้นะคะพี่น้องขาฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมด้วยค่ะลองเปิดใจเบิ่งค่ะพี่น้องขา ยั่วๆจ้า โอ้ยแซ่บ พี่น้องขาผู้ใดไก่ไปไก่มากอะ มากินเด้อ มากินนำกันเพราะว่า อยู่ร้านก็มีตำบักหุ่งนี่ล่ะ ขึ้นซื้อลือซ่าพี่น้องอย่างอื่นกับกระหลดอยู่ แต่ส้มตำเลิศแห้ง อลังการงานสร้าง แซ่บ กินยากอยากกินอีก เพราะว่า มันเลิศ พี่น้องคะมื้อนี้นะคะ กินซีฟู้ดปูม้าพี่น้องคะจริงๆแล้วมันก็คือแบบว่าเกาเหลานะพี่น้องเกาเหลาปูม้าแต่ว่าแยกน้ำส้มตำออกพี่น้องคะฉะนั้นแล้วนะคะเมนูนี่ก็คือมาฮอดกับสั่งเหลาร่วมก็ได้นะคะพี่น้องคะ <coughs> กินแล้วก็แซ่บกินแล้วก็นัวโอ้ย I love you พี่น้องนะคะพี่น้องคะไผเอามากกะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งพี่น้องค่ะแล้วก็อันมิ่นมันเด้อค่ะพี่น้องค่ะนะคะให้เป็นกำลังใจให้เจ๊ต๊อกแต๊กน้ำเนนะคะแล้วก็ เบาเบาม้อยกันในแบบว่าในช่องกันละกันหรือว่าในเพจก็ได้นะคะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ก็สิขอโตลาไปก่อนนะคะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ ลันลันค่ะลันลันค่ะ ลันลันค่ะลันลันค่ะ